ผมพูดด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเอารถมาให้เพื่อนๆดู พูดสิลูก นี่ผมมีรถเยอะแยะเลยพูดสิ
เพื่อนๆผมมีรถตู้ได้เลย
อันนี้อะไรลูก เนี่ย
นี่ตาล
อันนี้ล่ะครับ
นี่รถเก๋ง
ครับ อันนี้ล่ะครับ
นี่
รถอะไรลูก
รถทหารขน น้ำ
ครับ อันนี้ล่ะครับ
นี่รถเกณฑ์
อันนี้ล่ะครับ
นี่รถ เกต
ครับ นี่ล่ะครับ
นี่รถ
รถไม้
ตักซี่
อันนี้ล่ะลูก
รถ โรงพยาบาล
ครับ อันนี้ล่ะครับ
นี่รถไปโก
อันนั้นล่ะ เล็กๆอ่ะ
แล้วรถ รัว
เรือ อันนี้ล่ะ
รถขนรถ
อันนี้ล่ะ
ที่ตักดิน
อันนี้ล่ะครับ
เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ย เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย เร็ว อี บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย ผมไปเล่นของเล่นก่อนนะครับ มาเร็ว
เพื่อนๆผมมาเล่นของเล่นก่อนนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
อือหือ